กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบกับช่องสารดจะน่ายเลยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะ เลาะสวนหมักโม่แล้วคลิปก่อนนะมาเลาะไปนี่เลาะหมักพริก แดดแดดตอนสิบเอ็ดโมงพี่น้องเอ้ย เบิ่งบรรยากาศสวนเพิ่นพี่น้องขึ้นคันนอง จะเห็นหุ่งแล้วบ่ดอนเอ้ยถ่ายไปแล้วแดดแดด นอนเครือกล้วยเครือนานานลืมแล้วลืมแล้ว
โงยลงโงยลงนะ
เออบ่ขับมาจักดี จะเก็บแล้วจะใส่ใส่พี่
ทุ่งเสือ ถุงเสือมีเสือคู่คน
ชงเสือจะเลิกเยอะ
อืม
นี่ชงเสือคอย ตัวเองบริเก็บพี่น้องให้หมูเก็บเป็นมาพริกกระทงเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ้าจะคือเห็ดแนวนี้ จะคือเก็บมาทางใบ
ดึงเอาเลย บ่ได้ปิดนะ
ในหมากนี่ช่องหมากนี่เสียดาย ใส่พี่พี่น้องเอ้ย หมากพริกงั้นได้พี่น้อง หมากพริกหัวโพน
ม่วนได้มื้อนี้งาน
เอองั้น งั้นแดดทันที ชุเจ้ายังฮดอยู่นี่นะ
บ่ ปะ บ่ได้แปลงคุ้มมันเราบ่ได้หด
จักเอียงเขียวอุ้มทุ่มเดี๋ยวฉลดจะพาไปเบิ่งพี่น้อง ต้นมาเขียบ เบิ่งน้ำน้องไว้ใกล้ๆนี่เนาะ ได้ยินแต่เสียงลมบู ให้เสอดอนกับ พี่สลด คลิปหมักพริกกับพี่น้องสลดที่พักแล้ว อ่า มันต้น แม่จักมือแล้วบ่ได้ฮดนี่เนาะพักเพิ่นนี่นะ อ่าตัว บ่งกินเบิดแล้วพักเพิ่นกะ เพิ่นมามาแต่เฮ็ดน้ำแต่มักโม่เพิ่นพี่น้องเพิ่นป้าหอดสวน อันนี้มันแก้วพี่เนาะ บ่ว่าเป็นหัวแหละอันนี้นะคือเห็นคลองจกเลย ทั้งหมากโม่ทั้งหมากพริก ทั้งมันปลูก หมากพริกกกน้อยๆหักหมาก เป็นนะ นั่นก็ระบอกไว้ เนาะ มีเบิดทุกอย่างบ่ได้ซื้อได้แลกเนาะ จะเห็นหรือบ่สลดผู้ถ่ายกับพี่น้อง เพราะว่ามัน แดดเด้ฮะตะ มาปรับแดด ชั่วโมง ของก็เลือกหมากแล้ว อีหยังพี่คือซักตอกไว้นี่นะ บ่ตอกตั้งเท่าใดร้อยเนาะยังบ่ได้แล้ว จะบ่ซักไว้เป็นแถว บ่พอแล้วบ่นาง ไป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  เบิ่งพี่น้องความกิโล สองคนพี่น้องจะเอาหมักโมเมื่อ จะเอาเมื่อได้แล้วบ่แล้วนี่เต็มกระสอบ ปลา หมักโมน้อยเมื่อตกพี่น้อง ดอนบ่พ่อย้ายไปตั้งแต่หนทางเพิ่นบ่ดอนนี่นะ
ย้ายนะ
ย้ายหมักโมนี่แหละนี่นะ สิเอาเมื่อฮอดเฮือนเอาได้ปีนี้นะ
ย้าย
รถบ่เอ็ดแอดเมื่อผมบอก กิโลพี่น้องอยากได้หลายเบิ่งหมักโมพุ่นน่ะ พันปลายเพิ่นว่าหักหน้าจะพอเช้ากว่าให้ น่ะดอนดอนดอนหมากนั่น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 ในคันนะ <laughs> แต่สะออนเพิ่นพี่น้องสรุปกับ บ่ได้สิพาพี่น้องมาเบิ่งซื่อเนี่ยสรุปก็สะออน แต่สรุปบ่ได้ปลูกของสรุปน่ะ อ่าดอนหมากนี้มันสุกแล้วดอน สุกแล้วสุกแล้วหมากนี้ มาเบิ่งได้ไดเขาเจ้าแพงอยู่ จักเดือนบ่พี่ยังได้เก็บนี่นะ จักเดือนแล้วจะเน็บมานี่นะ ยังอีกเดือนหนึ่งเดือนปลายก็ได้เก็บบ่นี่นะ ไว้ปานนั้นติ ยังอีกประมาณเดือนหนึ่งเพิ่นว่า เดือนหนึ่งเดือนปลายหน่อยหนึ่งพี่น้องได้เก็บ สลดก็ถามเป็นความรู้เพราะว่าสลดบ่เคยปลูกหมากโมพี่น้องเอ้ย ป้าดอนวังนี้แห่งงามคือหมากโมนั่น ถือกัน บ้านบ่อนขี้งัวบ่จักอันนี้นะมันยังงามนี่นะ มึง คือจะดูว่าอยู่ซะ ใบมันหลายจนบ่เห็นฮอดหมาก ได้เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สนุกเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ สบายดี